นี่คือการพบเจอสิ่งมีชีวิตที่คลืบคลานอยู่ใต้ทะเล และไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อน ตั้งแต่แมงมุมใต้ทะเลที่ดูอย่างกับเอเลี่ยน ไปจนถึงสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ขึ้นมาเกยตื้นบนชายฝั่ง ซึ่งแต่ละตัวนั้นจะแปลกและน่าทึ่งขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน หอยทากทะเล ลองนึกภาพแมงกะพรุนยักษ์ที่ถูกคลื่นซัดมาตายที่ชายหาดดูสิครับ ขนาดตัวมหึมาของมัน ดึงดูดสายตาของผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาให้เข้ามาดูใกล้ๆ แต่แล้วจู่ๆพวกเขาก็ต้องสะดุ้ง เพราะว่าสังเกตเห็นอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ข้างๆ แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือ สิ่งที่ขยับนั้นไม่ใช่แมงกะพรุน แต่เป็นฝูงหอยทากทะเลที่ไต่ไปทั่วตัวแมงกะพรุนอย่างขยันขันแข็ง พร้อมกับแทะกินเนื้อเยลลี่ของมันอย่างอร็ดอร่อย ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ หอยทากพวกนี้เคลื่อนที่ได้เร็วเกินคาด ต่างจากภาพจำที่เราคิดว่าหอยทากจะต้องเชื่องช้าเสมอไป ไหนมีใครเคยเห็นหอยทากทะเลแบบนี้บ้าง ถ้าเคยเห็นก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ มังกรทะเลใบไม้ ไม่ใช่ทุกสิ่งมีชีวิตในทะเลที่จะอาศัยอยู่ในความลึกของมหาสมุทร ตัวอย่างเช่น มังกรทะเลใบไม้ที่น่าทึ่งตัวนี้ ที่อาศัยอยู่ใต้น้ำลึกเพียงแค่ แปดสิบ ฟุต หรือประมาณ ยี่สิบสี่ เมตรเท่านั้น ต่างจากสัตว์ทะเลตัวอื่นๆ ที่อาจจะว่ายน้ำรวดเร็ว มังกรทะเลใบไม้เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ แต่เปี่ยมไปด้วยความสง่างาม ตัวมันนั้นมีลักษณะคล้ายกับชิ้นส่วนปะการัง ทำให้มันกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมได้อย่างลงตัวสำหรับนักดำน้ำที่มักจะตามหาสิ่งแปลกๆ การได้พบเห็นมันนั้นถือเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นจริงๆ โดยการพรางตัวของมังกรทะเลใบไม้นั้นได้ผลอย่างน่าเหลือเชื่อ นอกจากจะซ่อนตัวอยู่ในพืชทะเลแล้ว มันยังโยกไปมาเหมือนกับสาหร่าย ทำให้นักล่าสับสนได้อีกด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือ จมูกยาวบางคล้ายกับฟางที่ไม่มีขากรรไกรตามปกติ มันใช้จมูกนี้ดูดกินอาหารเข้าปากอย่างอร็ดอร่อยถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้ผิวน้ำ แต่มันก็ยังเป็นหนึ่งในสัตว์ทะเลที่น่าหลงใหลที่สุดในมหาสมุทร มีหลายคนที่เรียกมันด้วยชื่อว่ามังกรสีน้ำเงิน นางฟ้าทะเล หรือแม้แต่นกทะเลอีกด้วย โดยพื้นฐานแล้ว มังกรทะเลใบไม้เป็นหนึ่งในทากทะเลที่ล่าแมงกะพรุนสีน้ำเงิน และที่น่าทึ่งมากยิ่งขึ้นไปอีก ก็คือมันนั้นใช้พิษจากแมงกะพรุนเหล่านี้เป็นกลไกในการป้องกันตัว โดยดูดซึมเซลล์พิษเข้ามาในร่างกาย แล้วก็ปล่อยออกมาเมื่อต้องการไล่ล่าศัตรูสิ่งมีชีวิตเปราะบางเหล่านี้ลอยอยู่ใกล้ผิวน้ำและดูเหมือนว่าจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่เสียดายที่การอาศัยอยู่ในระดับผิวน้ำแบบนี้ก็มีข้อเสียอยู่ เมื่อมีลมแรงพวกมันอาจจะถูกพัดพามาสู่ชายหาด ทำให้ผู้ที่มาเที่ยวชายหาดนั้นตกใจได้โดยไม่ทันตั้งตัว ซีเพน การดำน้ำกลางดึกของนักดำน้ำกลุ่มหนึ่งทำให้พวกเขาได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งสุดๆ จนแทบไม่อยากจะเชื่อถ้าหากไม่มีภาพ footage มายืนยัน ซึ่งสิ่งนั้นก็คือปากกาทะเลหรือเจ้าซีเพน โดยเจ้าซีเพนนี้อาศัยอยู่ในความลึกสุดมืดของมหาสมุทรที่แทบจะไม่มีแสงส่องถึงเลย ลักษณะของมันเหมือนกับปากกาขนนกที่ใช้เขียนจดหมายในสมัยโบราณ แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือซีเพนไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตเดี่ยวๆนะครับ แต่มันคือการรวมตัวของสิ่งมีชีวิตเล็กๆหลายตัวที่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ จนกลายเป็นโครงสร้างที่สวยงาม และก็ดึงดูดสายตาของทุกคนที่ได้พบเห็น นอกจากนี้นักดำน้ำก็ยังได้พบว่าซีเพนมีวิธีป้องกันตัวจากนักล่าด้วย ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกถึงอันตราย ทั้งโคโลนีก็จะรีบฝังตัวลงไปในพื้นทรายใต้น้ำทันที ซ่อนตัวจากนักล่าใต้น้ำได้อย่างแนบเนียน บอกเลยว่ารูปร่างสุดแปลกและกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่ไม่เหมือนใคร ทำให้ซีเพนเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่น่าทึ่งที่สุดจริงๆ สัตว์ทะเลหน้าคล้ายมนุษย์ นี่คืออีกหนึ่งการค้นพบสุดแปลกที่เกิดขึ้นที่ออสเตรเลีย เมื่อสัตว์ทะเลประหลาดตัวหนึ่งถูกคลื่นซัดขึ้นมาเกยชายฝั่ง ชาวบ้านที่เดินผ่านมานั้นเจอมันนอนอยู่บนกองสาหร่ายทะเล และด้วยความอยากรู้อยากเห็นก็เลยเข้าไปดูใกล้ๆ แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นชวนขนลุกไม่น้อยเลย เพราะเจ้าสัตว์ตัวนี้มันมีริมฝีปากและก็ดวงตาที่คล้ายกับมนุษย์มากๆ จนหลายคนที่เดินผ่านมาต้องหันมาดูซ้ำอีกครั้งด้วยความสงสัยว่ามันคือสัตว์อะไร ชาวบ้านจึงหาคำตอบจากอินเทอร์เน็ต และในที่สุดก็พบว่ามันคือฉลามฮอนนั่นเอง วาฬสองหัว แวบแรกที่เห็นคลิปนี้ หลายคนอาจจะไม่ทันสังเกตว่าสิ่งที่เห็นนั้นคือวาฬ แต่พอดูใกล้ๆก็ถึงกับต้องอึ้ง เพราะนี่คือการค้นพบสุดเหลือเชื่อบนชายหาดที่แคลิฟอร์เนีย วาฬตัวนี้มีความยาวประมาณ สองถึงสาม เมตร และที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ มันมีหัวสองข้างและหางสองอันแยกจากกันชัดเจน ทำให้กลายเป็นภาพที่หายากสุดๆนักวิทยาศาสตร์นั้นได้นำตัวอย่างไปตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วก็ยืนยันว่านี่คือวาฬสีเทาที่เป็นฝาแฝดตัวติดกัน ซึ่งปกติแล้วการเกิดฝาแฝดตัวติดเป็นเรื่องที่หายากมากๆ ไม่ใช่แค่ในมนุษย์นะครับ แต่สัตว์หลายๆชนิดก็เคยมีการพบเห็นกรณีที่คล้ายๆกันอยู่ การพบครั้งนี้เรียกได้ว่าทำให้เกิดกระแสคาดเดาและทฤษฎีแปลกๆมากมาย บางคนถึงขั้นโยงไปถึงผลกระทบจากกัมมันตรังสี หรือน้ำเสียจากอุบัติเหตุโรงงานอุตสาหกรรมเลยทีเดียวแต่สุดท้ายแล้วทฤษฎีเหล่านี้ก็ถูกหักล้างไป อย่างไรก็ตามการค้นพบวาฬสองหัวครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องมหัศจรรย์ที่ทำให้เราทึ่งกับธรรมชาติได้เสมอ แมงมุมทะเล ในระหว่างการสำรวจใต้น้ำกลุ่มนักดำน้ำกลุ่มนี้ก็ได้เจอกับสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดมากจนพวกเขาเองก็ยังงงว่ามันคือตัวอะไรตอนแรกมันดูเหมือนกับแมงมุมทะเลยักษ์ที่เคลื่อนไหวอย่างสง่างามแค่เห็นขาเล็กๆหลายขาขยับเขยื้อนในขณะที่เคลื่อนผ่านความลึกของมหาสมุทรก็ทำให้พวกเขาตกตะลึงแล้วแต่ไฮไลท์คือช่วงที่มันร่อนลงมาอย่างช้าๆและก็ปล่อยขาที่ยาวมากๆของมันให้ห้อยลงมาแบบน่าทึ่งสุดๆสัตว์ประหลาดตัวนี้ถูกพบที่ความลึกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรใต้ผิวน้ำเลยทีเดียวถึงแม้นักดำน้ำจะคิดว่ามันคือแมงมุมทะเลในตอนแรกแต่พอตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วมันก็คืออิโซพอดถึงจะรู้ว่ามันคืออะไรแต่ความลึกลับของเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ก็ยังมีอีกเยอะที่นักวิจัยจะต้องหาคำตอบโดยเฉพาะบทบาทของมันในระบบนิเวศใต้น้ำที่ยังคงเป็นปริศนาอยู่ แมงกะพรุนโคมไฟ แมงกะพรุนโคมไฟนั้นถือเป็นหนึ่งในสัตว์ทะเลที่น่าทึ่งที่สุดในมหาสมุทรสิ่งมีชีวิตที่ไม่เหมือนแมงกะพรุนตัวไหนที่คุณเคยเห็นมาเลยแม้จะศึกษามาอย่างยาวนานแต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังพบว่ามันเป็นหนึ่งในสัตว์ที่มีความลึกลับที่สุดบนโลกใบนี้หลายๆสิ่งเกี่ยวกับพฤติกรรมและวิถีชีวิตของมันนั้นยังคงเป็นปริศนาและก็ยิ่งเพิ่มความลึกลับเข้าไปอีกเพราะว่ามันนั้นมีความสามารถในการเปล่งแสงที่น่าหลงไหลทำให้ความรู้สึกเหมือนกับมันมีเวทมนต์เลยทีเดียวที่น่าสนใจก็คือแม้จะมีแสงเรืองๆนักวิจัยก็ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าแมงกะพรุนโคมไฟนี้มันมีสีอะไรและเพราะแสงที่มันปล่อยออกมานั้นสร้างเอฟเฟกต์เรืองแสงที่ดึงดูดสายตาทำให้มันดูเหมือนกับโคมไฟที่เต็มไปด้วยหนวดนับไม่ถ้วนนอกจากนี้มันก็ยังเคลื่อนไหวได้อย่างสง่างามทั้งตอนที่มันเคลื่อนที่ช้าๆหรือว่าตอนที่เคลื่อนที่เร็วความลึกลับของมันนั้นยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกจากการที่มันอาศัยอยู่ในส่วนลึกและมืดมิดที่สุดของมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยากจะสำรวจนั่นเอง Sea Angel นี่คือสิ่งมีชีวิตที่มีเสน่ห์และน่าหลงไหลสุดๆ มันคือ Sea Angel ที่มีลำตัวโปร่งใสเกือบทั้งตัว จนดูเหมือนวิญญาณที่มีปีกเล็กๆอยู่ข้างลำตัวทั้งสองข้าง แต่ถึงจะเรียกว่าปีก แต่มันก็ไม่ได้ใช้บินแบบนกนะครับ มันใช้ปีกนี้ว่ายน้ำอย่างนุ่มนวลและสง่างามสุดๆ จนมันได้ชื่อว่านางฟ้า ต่างจากทากทะเลทั่วๆไปที่มักจะคลานไปตามพื้น เจ้าตัวนี้มันเหมือนกับกำลังโบยบินไปในน้ำเลย ความโปร่งใสของมันนั้นทำให้เรามองเห็นกระบวนการกินอาหารของมันได้แบบชัดเจน แต่เพราะขนาดตัวของ Sea Angel ใหญ่สุดแค่ประมาณ ห้าเซนติเมตรเท่านั้น ถ้าอยากจะเห็นชัดๆ ก็ต้องเข้าไปให้ใกล้มากๆ ถึงจะได้ชมความน่าทึ่งนี้ แม้ว่ามันจะตัวเล็กน่ารัก แถมชื่อก็ดูเหมือนจะอ่อนโยน แต่ความจริงแล้ว Sea Angel เป็นนักล่า พวกมันนั้นล่าและกินสัตว์ทะเลขนาดเล็กเพื่อดำรงชีวิต และเมื่อถึงเวลาล่าเหยื่อ เจ้านี่จะยืดหนวดเล็กๆของมันออกมา เพื่อจับเหยื่อและกินอย่างไม่ปราณีเลยทีเดียว บอกเลยว่าถึงจะน่ารัก แต่ก็โหดใช่เล่นเลย สัตว์ทะเลกลายพันธุ์ ในขณะที่ชาวบ้านกำลังเดินเล่นอยู่บนชายหาดในเม็กซิโก ก็เกิดไปเจอเข้ากับบางอย่างที่ทั้งใหญ่และก็แปลกประหลาด จนต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปกันเลย พวกเขาพบสัตว์ประหลาดขนาดมหึมา นอนขดตัวอยู่ใกล้ชายฝั่ง ด้วยความอยากรู้จึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เจ้าสัตว์ตัวนี้นั้นใหญ่มาก และน่าจะหนักหลายร้อยกิโลกรัมเลยทีเดียว แถมยาวเกินหนึ่งเมตรครึ่งอีกต่างหาก พวกเขาลองใช้ไม้เขี่ยดูหลายครั้ง แต่มันก็ยังนิ่งสนิทไม่ขยับเลย ดูเหมือนว่าโลกจะยังไม่พร้อมที่จะเจอกับสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่ใหญ่ขนาดนี้ เมื่อสังเกตใกล้ๆ ก็คาดว่าสัตว์ตัวนี้น่าจะเพิ่งตาย และถูกคลื่นซัดขึ้นมาเกยฝั่ง ทำให้ชาวเน็ตพากันเดาทฤษฎีต่างๆ นานาเกี่ยวกับเจ้าสิ่งนี้ เพราะด้วยขนาดที่ใหญ่โต หลายคนคาดว่ามันอาจจะมาจากความลึกสุดขั้วของมหาสมุทร บางคนถึงกับบอกว่านี่อาจจะเป็นคราเคนสัตว์ประหลาดในตำนานเลยทีเดียว ขณะที่บางคนก็ยังคิดว่าอาจจะเป็นแค่หมึกยักษ์ที่เสียชีวิต และก็สูญเสียส่วนหัวหรือว่าหนวดไปแล้ว ความลึกลับของเจ้าก้อนขนาดยักษ์นี้ และการที่มันลอยมาไกลถึงชายหาดในเม็กซิโกทำให้ทุกคนต่างสงสัย และก็คาดเดากันไปต่างๆ นานาว่าจริง ๆ แล้ว มันคือตัวอะไรกันแน่ กะลาสีตามสายลม หนึ่งในปรากฏการณ์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับสัตว์ทะเลที่แปลกประหลาดที่ปรากฏขึ้นมาบนชายฝั่ง ก็คือเรื่องของสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งที่มักจะเรียกกันว่ากะลาสีตามสายลม หรือ wind sailor สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ลอยตามชายฝั่งตั้งแต่แคลิฟอร์เนียไปจนถึงโอเรกอน และพวกมันสามารถจำแนกได้ง่ายด้วยสีฟ้าที่สดใส รูปร่างที่แปลกตา จนทำให้บางคนนั้นอดคิดไม่ได้ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาว หรือเป็นสัตว์สายพันธุ์ใหม่ที่พยายามจะบุกเข้ามาบนชายฝั่งของเรา ถึงแม้มันจะดูน่ากลัว แต่ก็เป็นมิตร และก็ไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด เจ้าสิ่งนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าวาเลล่าวาเลล่าซึ่งมันค่อนข้างจะสงบ และก็ชอบปล่อยให้กระแสน้ำพัดพามันไปข้างหน้า ร่างกายที่คล้ายกับวุ้นของมันทำให้มันสามารถล่องลอยไปได้ จึงไม่แปลกที่มันอาจจะถูกซัดมาตามชายหาดทั่วทั้งโลก แม้ว่าการปรากฏตัวของมันนั้นอาจจะทำให้ชายหาดดูไม่สวยนัก และบางครั้งก็อาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าในมหาสมุทรยังมีสิ่งที่น่าทึ่งมากมายที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน หมึกยักษ์ ลองนึกภาพหมึกยักษ์ตัวเบอเริ่มกำลังเล็งเป้าหมายไปที่นักโต้คลื่นคนนี้ดูสิครับ แค่คิดว่ามันมีหนวดใหญ่ๆ ยื่นขึ้นมาจากใต้ทะเลก็ทำให้ขนลุกแล้ว แต่เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆ โดยในคลิปสุดระทึกนี้เราจะได้เห็นหมึกยักษ์ตัวมหึมากำลังว่ายน้ำมาสู่ผิวน้ำขณะที่ผู้คนนั้นกำลังอาบแดดและก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน เจ้าหมึกนี้ก็เล็งเป้าหมายและก็พุ่งเข้ามาใช้หนวดยาวๆพันรอบเรือ และยังพยายามตามล่านักโต้คลื่นที่อยู่ใกล้ๆอีกด้วยงานนี้นักโต้คลื่นถึงกับต้องกระโดดน้ำหนีแบบเฉียดฉิวสุดๆ แต่โชคดีเพราะเรื่องนี้กลายเป็นเพียงแค่การเรียกความสนใจมากกว่าการคุกคามจริงๆ เพราะสุดท้ายแล้วเจ้าหมึกยักษ์ก็ว่ายน้ำกลับลงสู่ความลึกของมหาสมุทรไป แต่แค่ดูคลิปก็เล่นเอาหัวใจวายได้เลย และทั้งหมดนี้ก็คือการพบเจอสิ่งมีชีวิตคลืบคลานอยู่ใต้ทะเลที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ